แม้ว่าทุกวันนี้จะมีอีเมล LINE หรือสารพัดแอปที่ช่วยให้เราจดบันทึกและแชร์ข้อมูลได้ง่ายและเร็วขึ้น แต่ก็ต้องยอมรับครับว่าเรายังคงต้องใช้สมุดจดและปากกากันทุกวันนี้อยู่ดี ถ้าเป็นเช่นนั้นลองมาอัปเกรดเป็นสมุดจดไฮเทคกันดีไหมครับ กระดาษและปากกานั้นเป็นอะไรที่เร็วที่สุดสำหรับหลายๆ คนในการจดบันทึกในห้องประชุมหรือระหว่างพูดคุยกับลูกค้า แต่บางทีนะครับเราก็ต้องแชร์เนื้อหาบนกระดาษให้กับคนอื่นๆ ก็ต้องมานั่งพิมพ์ใหม่ใส่คอมพิวเตอร์ หรือไม่ก็ถ่ายรูปส่งต่อไปให้คนอื่น <laughs> ที่จริงแล้วก่อนหน้านี้นั้นก็มีอุปกรณ์ประเภทหนึ่งที่ช่วยสแกนสิ่งที่เราเขียนบนกระดาษ เพื่อเก็บเอาไว้ในรูปแบบดิจิทัล แต่ <laughs> ยังสู้สิ่งประดิษฐ์ล่าสุดที่ชื่อว่า RocketBook ไม่ได้หรอกครับ แคมเปญระดมทุนล่าสุดบน Indiegogo กำลังได้รับความสนใจอย่างมาก ได้เงินทะลุหลัก 10 ล้านไปเรียบร้อยแล้ว เจ้า RocketBook นั้นหน้าตาเหมือนกับสมุดจดธรรมดานี่แหละครับ ขนาดก็เท่ากับสมุดจดทั่วไป มีจำนวนทั้งหมด100หน้า พร้อมลายเส้นกริดเพื่องานวาดเขียนและการจดบันทึกที่หลากหลายยิ่งขึ้น ความพิเศษอย่างแรกของเจ้า RocketBook ก็คือว่ามันเป็นสมุดที่เขียนแล้วนำกลับมาใช้ได้ใหม่ ง่ายๆครับแค่เอาไปไว้ในไมโครเวฟ 30 วินาทีเท่านั้นเอง ใช่แล้วครับ ฟังไม่ผิดหรอกครับ แต่ว่าปากกาที่ใช้นั้นจะต้องเป็นปากกา Pilot Frixion หรือว่าคนไทยก็รู้จักกันในชื่อปากกาลบได้ คือหมึกนะครับ พวกนี้เป็นหมึกพิเศษที่อ่อนไหวต่อความร้อนครับ ดังนั้นหากเราใช้ปากกาดังกล่าวนี้ เพื่อจดบันทึกลงบนกระดาษของ RocketBook ก็จะทำให้เราได้สมุดเล่มใหม่ ในแทบจะทันทีที่เราเวฟมันเสร็จแล้วครับ อีกหนึ่งอย่างที่ไม่เหมือนใครก็คือบรรดาสัญลักษณ์ในหน้ากระดาษที่แยกเป็นหมวดหมู่ต่างๆ โดยเราสามารถระบายสีลงบนภาพไอคอนเหล่านี้ จากนั้นนะครับก็ใช้แอปเพื่อสแกนเนื้อหาในแต่ละหน้านั้น เข้าไปเก็บไว้ยังสถานที่เราต้องการได้ทันที และยังรองรับการทำงานร่วมกับ Dropbox Evernote หรือแอปอื่นๆ ได้โดยอัตโนมัติ ใช่แล้วครับ แค่เปิดแอปของ RocketBook ค้างเอาไว้ จากนั้นก็พลิกหน้ากระดาษไปทีละหน้า เนื้อหาในแต่ละหน้านั้นจะถูกจัดหมวดหมู่ หรือจะส่งไปในแต่ละที่ให้เองตามที่เราตั้งค่า สมุดไฮเทคเล่มนี้สามารถเขียนแล้วนำไปลบข้อความผ่านไมโครเวฟได้ราว 25 ครั้ง ก็เท่ากับว่าใช้ได้ประมาณ 2,500 แผ่น ตอนนี้นะครับจำหน่ายราวประมาณ 800 บาทต่อเล่ม แวะเข้าไปดูได้ที่ Indiegogo ครับ